สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมขอนำเอาพระหลวงพ่อทวดเหรียญเสาห้าเนื้ออัปปะกาพิมพ์เล็กออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของวัดห้วยมงคล นำมาจะได้ดูได้ชมนะครับ ก็จะนำพาทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ สังเกตมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นเสียงขององค์พระมีลักษณะ มนกลมนะครับ หน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนครับ โหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นลักษณะของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างชัดเจน มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างนะครับ ลักษณะริ้วรอยรอยย่นที่บริเวณหางตาขวาแล้วก็หางตาซ้าย จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นลักษณะของริมฝีปากบนแล้วก็มิติความหนาของริมฝีปากล่างครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติรายละเอียดที่ใบหูด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติรายละเอียดของใบหูด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ลักษณะของสังกติ พาดจากไหล่ซ้ายนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวา ความคมชัดความลึกของพิมพ์พระ สังเกตการสะท้อนแสงครับประกายที่เกิดขึ้นเขาจะมองเห็นลักษณะพื้นผิวขององค์พระ แล้วก็ลักษณะพื้นผิวเหรียญด้านหลังของ องค์พระนะครับ มีลักษณะเป็นแอ่งลงไปนะฮะ ลักษณะมิติความหนาที่บริเวณขอบขององค์พระ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของเส้นเกศาของพิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะของเส้นเกศานะฮะ ความคมชัดของเส้นเกศา มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดรายละเอียดของพิมพ์พระ ก็เป็นการนำเอาพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ มาดูมาชมเป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ สังเกตลักษณะการสะท้อนของแสงนะครับ ก็จะมองเห็นรายละเอียดนะฮะ ของพื้นผิวเหรียญแล้วก็ลักษณะพื้นผิวของพิมพ์พระชัดเจนนะฮะ สวยงามแล้วก็ คมชัดมากครับ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมี อักขระตัวยันต์ทั้งหมดสี่แถวนะครับ แล้วก็ มีโบนะฮะ แล้วก็ที่ภายในโบก็จะมีชื่อของวัดครับ วัดห้วยมงคลนะฮะ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของอักขระตัวยันต์นะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นก็ทำให้มองเห็นรายละเอียดมิติ ความหนาความคมชัดของอักขระตัวยันต์ชัดเจนแล้วก็ ประกายที่เกิดขึ้นก็จะมองเห็นลักษณะของพื้นผิวเหรียญชัดเจนนะครับ คมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ ลักษณะความคมที่บริเวณขอบเหรียญนะฮะ มองจากข้างๆก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญแล้วก็รอยตัดนะครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มตัดก็จะ มองเห็นรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สวยงามชัดเจนมากครับ สำหรับ พระหลวงพ่อทวดเหรียญเสาห้าเนื้อปากกาพิมพ์เล็กนะครับก็จะมีการ ตอกโค้ดนะครับเป็นตัวเลขไทยไว้ที่ด้านหลังของเหรียญนะฮะ สังเกตลักษณะความคมชัดของโค้ดนะฮะ ความคมชัดความลึก ก็ขึ้นอยู่กับน้ำน้ำหนักในการต่อของช่างแต่ละคนนะฮะ ดูแล้วก็เพลินนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ท่านได้ดูด้วยชมสอง สองเหรียญนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ ความคมชัด สังเกตลักษณะ โค้ดตัวเลขที่ตอกลงไปที่ พระแต่ละองค์นะฮะความคมชัดก็จะแตกต่างกันนะครับ สวยงามมากครับความคมชัดลักษณะละเอียดของ เหรียญนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าแล้วก็ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นการ ใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อทวดเหรียญเสาห้าเนื้อปากกาพิมพ์เล็กที่ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามก็มีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ